ไปนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเกม3กัน เกมทีสตาร์ทครับ กลับมาที่ Firing Range
ครับผม
ครับผม
Firing Range กับตัวของดูโอ้ <coughs> กำลังจะบอกว่าไม่เห็น Firing Range ใน Domination นานมาก
มาแล้วตัวใหญ่จะไปยูเสิร์ชเนททอยนะวันนี้ Firing Range
Firing Range ส่วนใหญ่ Hardpoint กับ Search Destroy Domination จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ
ครับ
คือจุด B ของ Firing Range น่ะไม่ได้ต่างอะไรกับ Standoff เลยนะ
ครับผม
คือมันเป็นจุดที่โล่ง แล้วคือมันต้องใช้ option ในการยึดเยอะ สังเกตดูดีๆครับ คือถ้าได้ B อ่ะมันก็จะได้ B ยาวเลย และนี่เป็นอีกหนึ่งแผนที่เหมือนกันที่การที่จะยึด A B C อ่ะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเหมือน
ครับ
Standoff เลย คือถ้าได้ B ปุ๊บมีโอกาสไหลไปถึง A
เพราะว่าจุด B มันโล่งแบบโคตรๆนะครับ
ใช่
ในแผนที่นี้นะฮะเข้าได้หลายทางด้วยแถมมีที่สูงเนี่ยประคองจุด B ทั้งสองฝั่งเลยครับทางด้านลูน่าเข้าไปแล้ว set smoke กันตรงนี้โอ้โหโมโซโตเหล่ไปหมดครับทางด้านซันนี่เข้าไปเก็บมาแล้วซันนี่เก็บได้ triple kill โดดเด่นจริงๆครับวันนี้สกาเลตได้ไปเก็บทางด้านพิกาบูมาในจังหวะนี้ครับมาดูดอปเปอร์ที่ขึ้นมาบริเวณชั้น2บ้างครับแล้วเจอคนกำลังไต่อยู่สไปเดอร์แมนถีบไปตกลงไปแล้วเก็บตรงนี้ได้เป็น double kill เหมือนกันทั้งสกาเลตแล้วก็เนียเลที่ดรอปเปอร์เก็บไปครับ
คือ timing ในการยึดมันจะกลายเป็น timing ที่อีกฝั่งหนึ่งกำลังยึดอยู่ และอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเนี่ย แล้วยิงได้หมดปุ๊บ แล้วก็จะได้เข้าไปยึด
ครับ
มันจะกลายเป็น timing อย่างนี้เอาครับ ในจุดนี้ครับ คือเล่นยาก เอาจริงเล่นยาก
โอ้โหแล้วยิงกันกระหน่ำซัดกันกระจายเลยครับแต่ว่าเป็นทางหน้าของ God of Doom ที่ได้มา2 point ก่อนครับ B กับ C วิเชียนนี่เก็บมาได้ point เดียวเท่านั้นคือ point A ครับต้องดูในการไป take point B คืนมาก่อนครับทางหน้าลูน่าไปเก็บในเลสมาดวงใจซัสกาเลตครับเอนชาเมนต์คุมบริเวณที่สูงอยู่ตรงนี้ครับ แล้วกำลังมีคนขึ้นมาตัดเขาเป็นทางหน้าของลูน่าครับ
โอ้ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าในช่วงต้นน่ะ เรื่องของการยิงการอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ยังคงเป็นตัวของ God of Doom ที่ทำได้ดีกว่า แล้วก็อย่างที่บอกพอได้ B ปุ๊บอะ โอกาสเปิดที่มันจะได้3 point มี นี่เป็นอีกหนึ่งแผนที่จริงๆ ผมว่าให้ใกล้เคียงกับ Standoff เลยว่าการยึด3จุดอะง่ายมาก ถ้าได้2จุดมาอย่างแบบรวดเร็วนะ
ครับ แต่ก็ต้องโฮไว้ให้ได้ด้วยนะเพราะการที่เราไปยึดมันมาง่ายเนี่ยแสดงว่าฝั่งตรงข้ามก็ take คืนได้เหมือนกันนะครับ
ใช่
อากวาไประเบิดใส่ก้อนดวงใจมาตรงนี้พิกาบูเก็บเป็นชาเมนครับแล้วเป็น triple kill ของเขาลูน่าวนออกมาทางขวาครับได้ยิงได้รูเหมือนกันแต่ว่า first shot ไม่ดีก็โดนตัดไปครับ
โอ้โห แลกกันหมัดต่อหมัดตรงนี้ครับผม แต่ตอนนี้ point ฝั่งทางด้าน God of Doom ทำให้ดูดีกว่านะ การยิงการอะไรก็ดูจะได้เปรียบกว่าค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันครับ โอ้ซันนี่โดดเด่นจริงๆครับในวันนี้ครับ หลังจากเกม Search Destroy มาจนถึงเกมนี้ครับ
เอนชาเมนก็ถือว่าคุมบริเวณชั้น2ตรงนี้ได้ดีเหมือนกันนะครับกระโดดลงมาก่อนครับเหมือนเห็นหลังไวๆครับแล้วทางด้านของดวงใจไปตัดทางด้านเนเลสมาเต้ตายไปตัดสกาเลตเอ็กครับเอนชาเมนลงมาเล่นชั้นล่างหลังจากที่ตอนแรกคุมชั้น2อยู่ครับ
3 point อีกแล้ว
ซันนี่เอ็กไปเอาทางด้านเต้ตายมาครับแต่ว่าต้องเอาคืนมานะครับวิเชียตรงนี้พยายามจะไปล้อมแล้วได้จุด A คืนมาในระยะเวลาที่มันนิดเดียวครับ
นี่คือเล่นแบบตามล้วนๆเลยนะ นี่คือผู้ตามที่ดีเลยครับ Vicious ครับคือ
ครับ
เล่นไปตาม God of Doom เลยครับ God of Doom ไปไหนตัวเองต้องคอยไปซ่อมจุดที่มันเป็นรูรั่วตรงนั้นเสมอเลยครับ ไม่ได้เข้าสู่จังหวะของตัวเองที่ต้องการจะเล่นเลยครับ
แล้ว 75 ต่อ 34 นี่ถือว่าห่างกันนะครับ จริงๆคะแนนมาตรฐานมันอยู่ที่ 40 กว่า
ควรจะไม่ต่ำกว่า 40 ด้วยซ้ำจริงๆ ถ้าอยากจะหวังในช่วงแบบครึ่งหลังแบบเล่นไม่ได้ยากมาก
แต่ถ้าแบบนี้เราก็ต้องหวังพลิกอย่างเดียวเลยครับ set option โซนไปเลยครับ แล้วจะยึดจุด C ได้เร็วกว่าด้วยฮะ ฝั่งของวิเชียสครับ
เอาครับ แล้วจะเข้า B ต่อแล้วโอ้โหไหลมาลึกเกินไปครับผม และฝั่งตรงข้ามตอนนี้คือโอฟสกิลอะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็เอาดูแล้วควักโอฟสกิลมาไวมาก โอ้โห แล้วจะเนียมายึด 4 คนเดียว
ใช้ตัวของ Annihilator นี่ไม่คุ้มเหมือนกันครับ ตัวของเต้ไตจะเข้ามา take C คนเดียวแต่ว่าโดนเอาคืนไปได้ครับ ตรงนี้พยายามจะมาเหมือนกันใช้นั่นใน machine ทั้งสองฝั่งนี่โยน off skill ใส่กันรัวๆเลยครับ แล้วลง Predator Missile ครับ
ไม่โดนใครครับตรงนี้ครับ
ตัวเองตายไปด้วยจังหวะเล่นโน้ตบุ๊ก
เอาครับพิกาบูครับ ได้ตำแหน่งสวยเหมือนกันนะ และเอก็โดนยึดมาอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าทำได้ก็คือ2 point ของเขาเหมือนกันนะท่านผู้ชม
ครับ นี่ฮะตุ้งติ้งเป็นแมลงนะสำหรับคนนี้
ชาม
ครับผม
ครับผม
จาน ช้อน ซ่อม
มันเป็นชามที่ ช่างมันเถอะ
ครับผม
ครับผม
<laughs> ตัวดอปเปอร์ไป double kill วันนี้อาวาไปส่วนทางด้านดอปเปอร์มาครับภาพที่อาวาเข้ามาแล้วรูดแต่ว่าเจอทางด้านลูน่าสวนเหมือนกันครับทำอะไรไม่ได้อาวา
โอ้ 4 ตอนนี้จะได้อยู่แล้วมีการปูพรมมาอย่างนี้ครับ เพื่อรักษา holding A เอาไว้แล้ว 3 จุดมานี่เลยครับผม คิวเยอะกว่าได้ครองทุกสิ่งทุกอย่างครับ score streak มันมาแล้วมันได้คุมเกมนี่แหละครับ
ABC ครับเป็น3 point ยาวๆฝั่ง God of Doom เลยครับตรงนี้พิกาบูเข้าไปลากติด smoke นิดหนึ่งครับแต่ว่ายังมีดอปเปอร์ที่ตามมาช่วยยิงไว้ได้สกาเลเด็กไปสวนมาทางด้านเต้ตายไปสวนซันนี่มาเป็น double kill ของเขาพิกาบูงัดอันนาหนึ่ง เข้าไป1ตัวครับเก่งๆตรงนั้นต้องดูว่าจะมี kill ที่2ตามมาไหมครับตัวของพิกาบูกระโดดลงมา แล้ว2ไม่ทันครับเจอซันนี่เองฮะเร็วกว่าครับทำให้นายเลเตอร์ยิงไปได้แค่ kill เดียวเท่านั้นไม่คุ้มเท่าไหร่ดอปเปอร์ไปตัดซันนี่เองมาสกาเลเด็กรูดติดมาแค่1ตัวเท่านั้นแต่ว่าก็โดนหินแทงสวนมาเหมือนกันครับคะแนนไป125แล้วตัววิเชียสสวนกลับมาได้1 point คือ point A ครับ God of Doom อยากได้3 point เหมือนเดิมแต่ว่าเริ่มยิงไม่นิ่งแล้วเหมือนกันเริ่มสวนมาได้นิดๆหน่อยๆครับวิเชียสแต่มันน่าจะไม่ทันหรือเปล่าครับ
คือตอนนี้เนี่ยพูดกันตามตรงนะท่านผู้ชมครับ ไม่ 3 point ไม่มีทางชนะแล้วครับ
อุ้ย แต่กำลังจะได้จุด B นะ แต่ว่าก็โดน take หยุดไปแล้วครับตรงนี้เป็นกอลูน่าไป stop อควาตรงนั้นไว้แล้วเป็น double kill ของกอลูน่าด้วยครับ อย่างนี้ถ้าไม่3 point ที่คุณตาบอกไม่ทันแถม3 point ที่ได้มาต้องโฮด้วยแล้วดอปเปอร์ขึ้นหลังคายิงหนึ่งกระโดดลงมายิงหลังครั้งที่2ครับ
โอ้โห โอ้โห
กิ้ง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 จะยิง3แล้วเนเตอร์มันหมดไปแล้วกลับเข้าไปโซนในบ้านต่อก็ได้ครับแล้วเคลียร์ทุกอย่างรูตรงนี้มาดอปเปอร์ติดด้วยครับใส่ชาเมนจะลูกคนที่2แต่ว่าก็โดนสกาเลตตามเข้ามาเคลียร์ตรงนี้ไปอควาตามเข้าไปตัดตัวลงใจไปได้สกาเลตเข้าไปยิงลูน่าตรงนี้มาแล้วคะแนน144ไปแล้วครับถึงแม้ว่าจะเสียไป2 point ด้วยกันครับวิเชียส
เอาครับท่านผู้ชมครับนับถอยหลังแล้วครับตอนนี้146ครับอีก4แต้มที่เหลือครับถ้า4ไม่ได้คือจบเท่านั้นครับต้องดับเครื่องชนอย่างเดียวแล้วไปรูด 4ไปรูด 4 โอ้โห
อุ้ยเราจะได้ด้วยแล้ว 118ไม่ได้ครับโอ้โห
เบรกเอาไว้ก่อนใจเย็นๆนะพ่อหนุ่มตรงนี้
วิเชียครับ2 point สุดท้ายตรงนี้ไปหยุดกอล์ฟดูไม่ได้ก็ดูเริ่มต้นไปก่อนแล้ว
โอ้แต่เอได้มา แล้ว
take point กลับมาเป็น A Equalizer จากซันนี่ครับตรงนี้จะเข้ามาแล้ว149แล้วมันน่าจะหมดหวังแล้วแต่ว่าก็มีการทิ้งความหวังในช่วงท้ายเล็กๆเหมือนกันกับ3 point ในช่วง148คะแนนครับของ God of Doom วิเชียสก็ยังดูเดือดดีครับ
โอ้โห
แต่ God of Doom ก็ถือว่าเขาไงเขาสะสมบุญมาเยอะตั้งแต่เฟสแรกนะครับ